อีกแหล่งท่องเที่ยวแนวจีโอพาร์คที่น่าสนใจที่ตั้งอยู่ในโคราช ได้ทั้งความรู้ความสนุก มีเรื่องราวของวิวัฒนาการโลก การกลายไม้เป็นหิน ไดโนเสาร์ ช้างโบราณ ฟอสซิล และที่นี่คือ พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน
พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินอยู่ในความดูแลของสถาบันวิจัยไม้กลายเป็นหิน และทรัพยากรทางธรณี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เปิดให้เข้าชมในปี พ.ศ. 2545 และมีการทำพิธีอย่างเป็นทางการในปี พ.ศ. 2551 และไม้กลายเป็นหินของโคราชแห่งนี้ยังเป็นหนึ่งในแปดของพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินของโลก
ไม้กลายเป็นหินนะครับ มีความเกี่ยวข้องกับชีววิทยานะครับ เนื่องจากเป็นตัวอย่างของการเก็บรักษาซากสิ่งมีชีวิตนะครับ ในอดีตนะครับ กระบวนการที่ไม้กลายเป็นหินเรียกว่าการกลายเป็นหินนะครับผมเป็นการที่ซากไม้ถูกฝังอยู่ในดินที่มีแร่ธาตุครับซึ่งแร่ธาตุนี้ก็คือแร่ธาตุซิลิก้านั่นเองครับผมซึ่งแร่ธาตุซิลิก้านะครับ ที่อยู่ในน้ำนะครับ จะซึมเข้าไปแทนที่เซลล์และเนื้อเยื่อของไม้นะครับ กระบวนการนี้ทำให้โครงสร้างและลักษณะภายนอกของไม้ยังถูกเก็บรักษาไว้นั่นเองครับผม
ถัดมานะคะก็จะเป็นห้องฉายแอนิเมชัน5มิติ เป็นเรื่องราวของจักรวาล และวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตบนโลกค่ะ
บรรยากาศเริ่มหนาแน่นขึ้น
ส่วนบริเวณนี้นะครับคือจุดนิทรรศการไม้กลายเป็นหินอัญมณีของโคราชครับจุดนี้จะแสดงให้เห็นว่า ไม้กลายเป็นหินมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ส่วนที่แสดงให้เห็นคือ ไม้กลายเป็นหินที่มีสกุลมะค่าโมงนะครับ ที่มีการตัดขัดและเคลือบเงา เพื่อเห็นสีสันสวยงามครับ ที่มีลักษณะเป็นเนื้อของโอปอครับที่มีความสวยงามตามธรรมชาติ
ออกมาจากถ้ำนะคะ เราก็จะเจอห้องวิดีโอช้างดึกดำบรรพ์โคราชนะคะ ที่จะแสดงวิดีโอช้างดึกดำบรรพ์และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมต่างๆค่ะ
ครับจากนั้นมาชมนะครับกระดูกช้างพลายยีราฟนะครับผมเป็นช้างเอเชียในปัจจุบันนะครับ เป็นชิ้นส่วนที่สมบูรณ์แล้วนะครับ ผมก็เป็นช้างที่สูงถึง 3 เมตรนั่นเองนะครับ ผมก็คาดว่าเป็นช้างในปัจจุบันที่มีขนาดสูงที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับผม
บริเวณนี้นะคะเราก็จะพบฟอสซิลฟันกรามช้างดึกดำบรรพ์จากต่างประเทศนะคะ ทั้งประเทศพม่าและช้างเขตเมืองหนาวนะคะ รวมไปถึงฟอสซิลฟันช้างดึกดำบรรพ์โคราชอายุประมาณ 16 ล้านปีก่อนจนถึง 10,000 ปีก่อนค่ะ
อีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรพลาดนะครับคือโครงกระดูกช้างแมมมอธจากประเทศจีนฟอสซิลถูกค้นพบในมองโกเลียประเทศจีน เป็นแมมมอธเสืออุ่นที่มีความสูงที่สุดในโลกซึ่งมีความสูงประมาณ 5 เมตรครับ
ส่วนจัดแสดงสุดท้ายก็คือพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ ออกผจญภัยไปกับดินแดนของไดโนเสาร์มาทำความรู้จักกับไดโนเสาร์ของยุคต่างๆกันเลยค่ะ
ถัดจากไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่างๆนะครับ ก็จะมีการจัดแสดง กระดูกโครงกระดูกและหัวกะโหลกของไดโนเสาร์นั่นเองครับ
และทีนี้ครับเราจะมาปิดท้ายที่โครงกระดูกโซโรพอดขนาดใหญ่ ตัวใหญ่หางยาวไปจนถึงทางออกพิพิธภัณฑ์เลยนะครับ